เรือนไม้สองชั้นหลังใหญ่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน บนพื้นที่ที่รกร้างและเงียบงัน ราวกับถูกตัดขาดจากโลกภายนอก มันเก่าเก็บจนไม้เริ่มผุพัง แต่ยังคงรูปทรงงดงามแบบเรือนไทยโบราณที่หาได้ยาก หน้าต่างไม้บานเกล็ดถูกปิดสนิท บางบานมีเถาวัลย์เลื้อยพันแน่น จนแทบไม่เหลือช่องให้แสงส่องลอดเข้าไป ทีมยืนมองมันอยู่เงียบๆขณะลมเย็นพัดผ่านต้นไม้รอบด้าน ใบไม้แห้งไหวกระทบกันเป็นเสียงเถาเบา เขายกมือขึ้นปาดเหงื่อ แม้อากาศจะไม่ร้อนนัก แต่ความรู้สึกอึดอัดที่ปกคลุมอยู่โดยรอบ กลับทำให้เขารู้สึกหนักหน่วง ตั้งแต่ย่างเท้าเข้ามาในเขตเรือน นี่คือที่ที่ผมต้องทำงานหรอครับ ทีมหันไปถามชาวบ้านคนหนึ่งที่อาสาพาเขามาสำรวจพื้นที่ ชายวัยกลางคนผิวคล้ำพยักหน้าเบาๆไม่สบตา เขาเว้นระยะห่างจากตัวเรือนอย่างเห็นได้ชัด ใช่ครับนี่แหละ แต่ผมว่าคุณรีบดูแล้วก็รีบกลับดีกว่านะ มันไม่ค่อยดีตอนกลางคืน เพราะอะไรครับ ทีมขมวดคิ้ว ก็ไม่มีอะไรหรอกครับแค่คนเก่าๆ